เอากอไก่เนาะ
กไก่
กอเอ๋ย
กไก่
ขอไข่
เหล้า
ขอขวด
ก็เหล้า
คอควาย
ก็นา
คอคน
กงกัง
คอระฆัง
กาฟ้า
งองู
กากา
จอจาน
ตาดีดี
ชอชิง
ติงดัง
ชอช้าง
นันนี่
ซอโซ่
นันดี
ชอเชอ
สกูกัน
ยอหญิง
สปะ
ดอชดา
สปัน
ตอปะตัก
วันหัน
ทอฐาน
กันโน
ทอนางมณโฑ
กะเกา
ทอผู้เฒ่า
ยายง
นอเนน
มามอง
ดอเด็ก
มาลมัน
ต่อเต่า
ตาตุ
ทอถุง
กะคน
ทอทหาร
อตน
ทอทง
ตียัน
นอหนู
กะกวย
บอใบไม้
กะผม
ปอปลา
กะกลม
ผอผึ้ง
ตังลัง
ฝอฝา
ตุนตัง
พอพาน
ตังตัง
ฟอฟัน
อาตัง
พอสำเภา
ปาไป
มอม้า
กะกะ
ยอยักษ์
กะยายาย
รอเรือ
กะไปไป
ลอลิง
แต่เรา
วอแหวน
อาตมามีแหวน
ค่ะ
แต่ในเวแหวน
อืมเธอบอมีแหวนหรอก มาม่ามีแหวน
มามามีแหวนป้าป้ามีแหวน
ค่ะ อือฮึป๊าป๊ามีแหวนหรอก
ป้า มาเวนมีแหวน
เอามาก็มีแหวนน่ะ วอแหวน
โตยา
สอสารา
ยายาว
สอฤาษี
โตยา
สอเสือ
ทน
หอหีบ
ป้าป้า
รอจุฬา
ตะเกียง อาเอเอโนอันหกตะตุ
High five <laughs> โบคิสโบคิสอืม ไอเซอร์พร้อม
อาดาว
เอากอไก่เนาะ
ก็ไก่หนึ่ง
โอเคค่ะ ก็เอ๋ย
กะไก่
ขอไข่
ก็ไก่ นาเรา
ขอขวด
ใหญ่แต่อะอะนำดูน้ำ
ขอ
อุ้ย
ขอขวด
น้ำ
อ่ะ ขอขวด
ก็แล้ว
ขอควาย
น้ำน้ำน้ำบาได
น้ำไปไหน
เล่นน้ำแม่
อ่าไอเธอกินนะ
อุ่นน้ำแม่
อืม